มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็คือ แห้งแล้วหน้ามันตึงมากนะ ฮัลโหลทุกคนก็ say hi นะ กลับมาในรอบกี่เดือนไม่รู้แต่ขอโทษจริงๆ ซึ่งวันนี้เรามีนัดกับหมอนะคะ ไปทำสวยแผนของวันนี้เราคิดว่าเราอะจะไปทำเลือดใต้ตานะคะ แล้วก็ฟิลเลอร์ร่องแก้มตรงนี้นะ คือเรารู้สึกว่ามันเป็นร่องเกินไปตรงเนี้ยทำให้เราอะดูแก่ เราไม่ชอบในตรงนี้เราก็เลยจะไปแก้ไขตรงนี้นะ คนอาจจะคิดว่าแบบนี้มันก็ไม่ได้ดูแก่ขนาดนั้นหรือเปล่าไม่ได้อะไรหรือเปล่าแต่ด้วยความที่เรามีใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มเลยทำให้หน้าเราดูโทรมนะคะ เห็นไหมหน้าสดอะมันจะดูโทรมมากเลยแบบอยากจะทำสองตรงนี้ แล้วก็เลือกปากนะคะ อะไรที่เราอะอยากทำมานานมากๆแล้วนะ ต้องบอกว่า 16 กรกฎานะคะ เป็นวันเกิดเราแล้ววันนี้ก็คือวันที่ 4 เราค่อนข้างที่จะเป็น vlog เป็นวิดีโอนะคะที่เป็น prep ละกัน เป็น birthday prep ละกันนะคะตัวเองยังไงก่อนถึงวันเกิด คือเราแทบจะเข้าคลินิกเหมือนแบบว่าเหมือนกินข้าวแล้วอะทุกคน เราอยากพัฒนาตัวเองในทุกๆเดือนและในทุกๆวันนะคะ พัฒนาตัวเองอะเรารู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจให้เราทำงานใช่ไหมเราได้ตังค์มา ก็เก็บบ้างบ้าง แต่เราอยากเอามาลงทุนกับตัวเราเองนะ ที่เรามองกระจกแล้วรู้สึกว่าเราสวยอะเรารู้สึกแบบคือมันเป็นวันที่ดีเขามองไปยังไงเราก็สวยมันก็เลย happy เว้ยมีตอนที่เราอะทำไมมองยังไงมันก็ไม่สวยถึงรูปยังไงมันก็ไม่สวยอะทุกคน get feel ไหมเราก็เริ่มมีตังค์มีกำลังที่จะดูแลตัวเองใช่ไหมเราก็เลยแบบทางออกที่ดีที่สุดก็อันนี้แหละเพราะออกกำลังกายหรือว่าควบคุมอาหารสำหรับเรามันก็ค่อนข้างขี้เกียจกับ habit เล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดี เราคิดว่าถ้าจะหาทางออกให้หน้าเราสวยอยู่เหมือนเดิมก็คือพึ่งหมอนะคะ ง่ายที่สุดไม่เหนื่อยออกกำลังกาย ไม่เหนื่อยคุมอาหาร แต่ก็เสียตังค์ใครถนัดวิธีไหนก็คือเราที่ทุกคนคิดว่ามันเหมาะสมกับตัวทุกคนเองเลย เพราะว่าส่วนตัวเราเองเราชอบวิธีนี้นะคะ ที่แบบมันเห็นผลได้ดีกว่าใช้เวลาไม่นานสวยขึ้น อ๋อ แล้วก็ลืมไปอย่างหนึ่งนะ คือเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ เราไปทำ Smart Lift เป็น Ulthera มานะคะ ก็คือทำทั่วทั้งหน้าแล้วก็คอเลยนะ เขาบอกมันจะเห็นหลังจากเดือนหนึ่งเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แบบ เราก็รู้สึกว่ามันก็ดูเรียวดูยังไม่ถึงเดือนนะ ก็คืออันนี้มันยิ่งจะกระชับขึ้นเรื่อยๆ เรามีนัดตอน 4 โมงเย็นนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงประมาณนี้นะเมื่อวานหลังจากเราเลิกงานใช่ไหม ตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง เที่ยงคืนนะคะ แล้วเราก็ตื่นมาแล้วก็เอาเลยนะคะ จนถึงตอนเช้าเราเพิ่งมานอน9โมงถึง10โมงนี่แหละ เมื่อตะกี้นี่แหละทุกคน นอนไปประมาณ1ชั่วโมง 40 นาทีประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัว เพราะเดี๋ยวเราจะออกไปตอนบ่าย2โมงครึ่งนะคะ อัปเดตสิวนิดนึง ก็คือคลิปนั้นใช่ไหมที่เราแนะนำสกินแคร์คนเป็นสิวอะไรอย่างนี้ หลังจากคลิปนั้นน่ะ ก็ไม่ได้กินยาคุมต่อนะคะ รู้สึกว่าฮอร์โมนเรามันเพี้ยน คือฮอร์โมนมันกลับมาไม่คงที่เหมือนเดิมนะคะ มันทำประจำเดือนเราก็มาไม่ปกติ สิวอะก็เห่อขึ้นมาเลยนะคะ คือตรงบริเวณนี้นะ มันจะเป็นบริเวณที่เกี่ยวกับฮอร์โมนเนาะ มันก็จะขึ้นเยอะมากๆตรงคางนะคะ เราไปเป่าผมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะจ๊ะ คือตรงเนี้ยที่มันเป็นสิวมันจะแห้งนะคะ คือเราก็ไม่รู้จะแก้ยังไงพยายามวิถีทาง คือวันเนี้ยด้วยความที่เราอะยังไงเขาก็จะต้องลบหน้าอยู่แล้วใช่ไหมแต่งแค่ประมาณเนี้ยปุ๊บประมาณนี้ อันนี้คือ everyday จริงๆ เพราะเราแต่งแบบนี้ทุกวันนะคะของลากลาสอันนี้ซื้อมาใหม่แล้วนะ ก็คือเป็นหลุมแบบ เป็นหลุมจนควักไม่ออกแล้วนะคะ อันนี้มาใหม่แล้วชอบตรงที่ว่าน้องให้ความ เลือดฝาดนะคะ แล้วก็ดูดิ คือมันดูละมุนตุ้นมากนะคะทุกคน ดูแบบมันดูกริบแต่สวยอะ่ะ มันดูผ่องดูอะไรนะคะ เลนนิดหนึ่ง สีนี้นะจ๊ะ เขียนไปเลย ใช้แบบฝุ่นคือเราชอบน้องก็จะมีความน้ำตาลเหมือนสีผมเราเลย ออกมา contour นะจ๊ะ อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะของเมลินดาเพิ่งสั่งมา แล้วก็ ยังไม่ได้ลองใช้เลย เราก็เลยจะ ลองใช้กัน ตรง cheekbone นะคะ เราจะไม่ใส่ตรงนี้เพราะว่าหน้าเรามันเป็นแบบเนี้ย มันบุ๋มตรงนี้เข้าอยู่แล้ว แล้วเราก็ ไม่ชอบให้มันบุ๋มอีกนะคะ เราก็เลยจะใส่ตรงข้างล่างแก้มตรงนี้กับตรง cheekbone เนาะ contour จมูกกัน ไม่รู้เห็นไหมคือเราจะวงแบบนี้ก่อน <laughs> อุ้ย มันก็เข้มไปนะทุกคน สีสวยมาก เอาไหมแก้งาน Palette ของ Fenty Beauty นะคะ แป้งเนี่ยหัวแบบนี้นะ ทุกคนเห็นความแตกต่างไหม มันมีนิดนึงนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้สีเดิม เข้มก่อนนะคะ ลงที่ข้างในตรงนี้ มันคือเราจะเขียนเป็น dolly eye นะ ค่อยๆ จบกันที่ปากนะคะ ถ้าต้องการให้มันแน่นสุดๆก็คือตัวนี้นะคะของกิโกะ กลอสนะคะ นี่เป็นรุ่นที่จะกินข้าวเยอะแค่ไหนก็คือปากไม่หลุดเลยเพราะกลอส เบอร์110กับ111ก็คือ ก็เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะบวมมากๆนะคะ ตรงปากเราบวมสุดๆเลยนะ ก็คือเราทำอย่างที่บอกใต้ตา ร่องแก้มนะคะ ปาก แล้วก็ทำเป็นแฟตนะคะ เหนียงด้วย ตอนนี้ก็คือจะบวมมากๆ มันตลกนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนก็อัปเดตนิดนึงนะคะ
ให้ดูนะ
ก็คือหลังจากที่เมื่อวานใช่ไหมเราไปฉีดปากมา ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันบวมน้อยลงกว่าเมื่อวานนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นเกาะหน้าเป็นอะไรเงี้ย ก็คือเมื่อวานที่มันแบบตุยๆใช่ไหม ตอนนี้ก็คือน้องลดไปเยอะมากแล้วนะคะ จะเห็นไหมว่าถ้าแบบเนี้ยมันจะไม่เห็นตรงที่มันตุยตรงนี้มาแล้วคือเนี่ยมันก็จะมีรอยช้ำตรงปากบนนิดนึงนะคะ แล้วก็ปากล่างตรงนี้ก็คือ เขาเติมวอลลุ่มให้เยอะมาก ว่าหมอบอกว่ามันจะลดไปประมาณ 30% วันที่3แล้วนะคะ
วันนี้เป็น
ที่เราแบบว่าฉีดมามันก็มีความแบบ คือมันก็ลดบวมนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังบวมอยู่ เราก็เลยแบบว่าแต่งหน้าสายฝอดูนะคะ เพื่อที่ว่าแบบให้มันเข้ากับปากหน่อย ถ้าตอนมันบวมแล้วก็จะแต่งให้มันเป็นสายฝอ
La molécule.
ทุกคนก็อันนี้ก็คือไป แก้ไขมานิดนึงนะคะ ตอนนี้ปากก็บวมอยู่ทาลิปสติกไม่ได้เลย ก็ตอนนี้เรามาทำสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฟอกสีฟันนะ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะคะ เราก็เลยมารอก่อนนะ เพราะว่ามันอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็คือแบบ เราไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมานั่งรอก่อนนะคะ ค่ะทุกคนก็เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็คืออัปเดตฟันนิดนึง คืออันนี้นะคะเราก็ไปฟอกแบบเป็น extra นะคะ 1 ชั่วโมงนะ ก็เราคิดว่าผลลัพธ์นะคะ ก็ค่อนข้างพึงพอใจมากๆกับราคานะ แล้วก็คือเดี๋ยวเราจะไปย้ำอีกรอบนึงนะคะ น่าจะไปอีกรอบนะคะ แต่น่าจะไม่ได้อัดคลิปให้ดูนะ
ฮัลโหลทุกคนก็วันนี้นะคะจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่ เราจะทำคลิปดูแลตัวเองนะคะ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถึงวันเกิดเราแล้วนะ วันนี้เราก็จะย้อมผมนะคะ แล้วก็น่าจะดูแลผิวมาร์กผิว แล้วก็ทำอะไรต่างๆนะคะ เพื่อ complete look ของวันพรุ่งนี้นะคะ ก็สีที่เราจะย้อมนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะ มันจะเป็น feel แบบว่าสีช็อกโกแลตนะคะ น้ำตาลช็อกโกแลต คือตอนนี้ ผมเราน้องเริ่ม fade เป็นทางสีแบบ สีออกส้มๆเหลืองๆแล้วนะคะ ก็คือเรา ก็ย้อมมาน่าจะได้ประมาณ 2 เดือนกว่า 3 เดือนแล้วนะคะ เราก็จะมา ย้อมอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้สีเนี่ยมันเสมอกันเนาะค่ะ ก็ก่อนที่เราจะ ย้อมนะ เราจะทาวาสลีนไว้ก่อนนะคะ ตรงบริเวณ กรอบหน้านะคะ กับแบบพวกหลังหูอะไรอย่างนี้นะ เวลาที่น้องโดนสีมันจะได้ ล้างออกง่ายๆนะคะ แล้วเป็นแบบนี้ก็คือ เราเพิ่งตื่นนะทุกคน คือตอนนี้ 2 ทุ่ม คือหลังจากที่เรากลับมาจากที่ทำงานก็ ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ วันนี้ไม่สบายด้วย เราก็เลยแบบ นอนไปก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวตอนแรกเราจะเริ่มจากโคนก่อนนะคะ แล้วก็ลงไปด้านล่าง แสกได้ เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะรอประมาณ 40 นาทีนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ค่ะ ก็อันนี้เราทิ้งไว้ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาล้าง ค่ะ ก็ระหว่างที่เราจะไปอาบน้ำแล้วเราก็หมักผมแล้วเราจะมา มาร์กหน้าด้วยนะคะ ก่อนอื่นล้างหน้าก่อนเลยนะ
ก็มาร์คที่เราจะใช้นะคะ เป็นตัวนี้เลยนะ ที่เราเคยรีวิวไปนะคะ คือมันใช้ดีมากจริงๆนะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จนะคะค่ะก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ แห้งแล้วหน้ามันตึงมากนะ เดี๋ยวเราจะล้างก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาย้อมคิ้วก่อน คือเราจะทำไม่เยอะนะคะ แล้วก็ใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ เก็บ ที่ย้อมคิ้วของอันนี้เลยนะคะเผื่อใครอยากไปตามค่ะก็คือระหว่างรอนะคะ เราจะมาเลือกคอนแทคเลนส์ก่อนนะว่าพรุ่งนี้เราจะใส่อะไรนะคะ เราเลือกมา3ตัวหลักๆนะคะ ก็จะมี2อันนี้นะ คือมันก็สวยนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ คือเรื่องของเรื่องคือเราเลือกไม่ได้นะคะ ว่าเราจะใส่อะไร อันนี้มันก็เบลมาก คือเราก็ชอบสองตัวนี้เราเห็นเขาใส่มันก็สวยเหมือนกันนะ ก็เลยลังเลอยู่ว่าเราจะใส่ตัวไหนดีนะคะ เดี๋ยวไป ดูสีที่เขาใส่แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาค่ะ แล้วก็เลือกได้แล้วนะคะ เราจะใส่เป็นอันนี้นะคะ เป็น Anti Grey นะ อันนี้เป็นแบบ3เดือนเลยนะคะ คือก่อนที่เราจะใส่คอนแทคเลนส์เราก็จะแช่ไว้ประมาณแบบ 6 ชั่วโมงถึง 8 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะใส่ ว่ามันสวยมากเลยอะ มันเป็นสีทองด้วยนะคะ ประกาย น่าจะจึ้งนะ ถ้าโดนแฟลชอะ เราต้องรีบแกะแล้วนะคะ เราต้องเช็ดแหละ แล้วเราก็จะมาเช็ดกันเลยนะคะ เราจะเช็ดจากข้างหลังมาหน้านะ ค่ะทุกคนก็จะ ประมาณนี้นะ น้องก็จะให้ความแบบน่าดูละมุน
ก็เดี๋ยวเรามาทาสกินแคร์กันก่อนเลยนะคะ
ค่ะก็เราคิดว่าคลิปนี้นะคะ ก็น่าจะจบแค่เพียงเท่านี้นะ ก็คือ ปิดคลิปเหมือนเปิดเลยนะคะ เปิดก็ทำผมแบบนี้ ปิดก็แบบนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วก็ อย่าลืมรอติดตามพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายบรรยากาศวันเกิดให้ดูแบบเยอะเท่าที่จะทำได้นะ แล้วก็ จะพยายามแบบว่าทำคลิปต่อไปอีกเยอะๆ แล้วก็เรื่อยๆนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ นี่ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย